ซื้อหวยยังโยมมาแล้วนะคะ วันที่สิบหกเดือนสามหกสี่ สมายน้อยหวยเงินเทวดา แอด Thep แอด บูน แอด เค แอด ลี่ และแอดกฤษธนกฤษนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องแม่มอญชาแนลแนวทางเลขเด็ดนะคะ มาพบกันวันนี้ก็จะมาอัปเดตตัวเลขเหมือนอย่างเคยนะคะ ก่อนอื่นขอขอบคุณแนวทางทุกสำนักทุกอาจารย์นะคะ ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางค่ะ ไปพบกับแนวทางแรกเลยค่ะ ซื้อหวยยังโยม เป็นที่รู้กันนะคะ งวดวันที่หนึ่งเดือนสามหกสี่ เข้าห้าสามแปดตรงๆเลยนะคะ น่าติดตามมากเลยนะคะ มาดูงวดนี้เลยค่ะ มาแล้วนะคะ สิบหกเดือนสามหกสี่ ชุดสามตัว หกห้าแปด ห้าแปดเก้า ชุดสองตัว ห้าแปด แปดเก้า และเก้าห้า ออกมาให้ก่อนแบบนี้รีบหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะ เดี๋ยวจะอั้น เดี๋ยวจะหมดก่อนค่ะ มาตามต่อกันที่หวยเงินเทวดาของน้องสมายน้อยนะคะ วันที่สิบหกเดือนสามหกสี่ก่อนหน้านั้นออกมาแล้วสองชุดนะคะ สมายน้อย แม่มอนก็ได้นำเสนอไปแล้วในคลิปแรกๆ มาชุดนี้ตัดเน้นๆชุดสามตัวค่ะ สี่แปดศูนย์ สี่แปดสอง สี่เก้าศูนย์ สี่เก้าสอง ค่ะ ขอบคุณแนวทางด้วยนะคะ มาติดตามกันชุดต่อไปนะคะของแอด Thep ค่ะ แอด Thep ลงให้วันที่สามเดือนสามหกสี่นะคะ มีสองชุดนะคะ ชุดที่เขียนด้วยลายมือ และก็ชุดพิมพ์ค่ะ แต่ก็เป็นตัวเลขเดียวกัน แอด Thep งวดที่แล้วเข้านะคะ ผลงานดีค่ะ มาตามต่อกันงวดวันที่สิบหกมีนาคมหกสี่นะคะ ชุดสามตัว สามสี่หก สามสี่เก้า สามสองเจ็ด ชุดสองตัวบน สี่หก สี่เก้า สองเจ็ด ชุดสองตัวล่าง แปดหนึ่ง ห้าศูนย์ และแปดศูนย์ค่ะ ขอบคุณแนวทางแอด Thep ด้วยนะคะ มาตามต่อกันที่แอด เค เลยค่ะ ล่างชุดเต็มนะคะ สามตัว หนึ่ง สอง และสามนะคะ จับชนเด่น หก เจ็ด และแปดค่ะ ชุดสองตัวจับออกมาได้คือ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สาม หก สาม เจ็ด และสาม แปดค่ะ มาที่ชุดเต็มบนเลยนะคะ ชุดตัวเลข หนึ่ง สอง สาม ห้า จับชนเด่นกันที่ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ จับชุดสองตัว หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สาม ศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ ค่ะ แอด เค ค่ะ งวดที่แล้ว แอด เค ก็เข้านะคะ มาตามต่อกันงวดนี้ค่ะ มาตามต่อกันที่ชุดต่อไปเลยค่ะ สิบหก มีนาคม หกสี่ นะคะ สิบ ของแอดลี่นะคะ แอดลี่จับคู่ชุดย่าโมออกศึกนะคะ ชุดสรุปของย่าโมออกศึก มีชุดเด่น สาม หก สี่ และ เก้า ก่อนหน้านั้นก็มีแอดต้นจัดให้นะคะ มาชุดนี้เป็นของแอดลี่จัด จัดให้ค่ะ จับคู่ได้ สาม สอง สาม หก หก สอง หก สี่ สี่ สอง สี่ หก เก้า สอง และ เก้า ห้า นะคะ มาต่อกันที่ของแอดลี่ค่ะ สิบหก มีนาคม หกสี่ แอดลี่ให้มาที่ สอง หก และ หก สอง เน้นนะคะ แล้วอีกชุดหนึ่ง เก้า แปด แปด เก้า ค่ะ แอดลี่งวดที่แล้วเข้านะคะ มาตามต่องวดนี้เลยค่ะ มาต่อกันที่ของแอดกฤษธนกิจนะคะ งวดวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองห้าหกสี่ แอดกฤษให้เข้าทั้งสองตัวเลยนะคะ ทั้งบนและล่าง ล่างนี่มา เจ็ดสาม ตรงๆเลยนะคะ ส่วนบนเข้าที่ แปดสาม ซึ่งเป็นตัวกลับค่ะ มาที่งวดนี้ แอดกฤษให้มา สิบหก มีนาคม สองห้าหกสี่ ให้มาแล้วนะคะ ชุดสองตัวบนล่าง ชุดสองตัวจับออกมาได้ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง และ สองสาม ค่ะ ใครสนใจสูตรก็สามารถนำไปจับกันได้นะคะ แอดกริดเขาให้ตัวเลขเด่นมาด้วยค่ะ มาตามต่อกันที่งวดนี้นะคะ มาปิดท้ายกันที่คลิปนี้ของแอดบูนนะคะ แอดบูนให้มาแล้วค่ะ สิบหก เดือนสาม หกสี่ ชุดสามตัว ห้าหนึ่งสอง แปดห้าส แปดสองหนึ่ง แปดห้าหนึ่ง สองตัวบนล่าง หนึ่งสองห้าสอง แอดบูนค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ